ท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วครับกับ Line Back TV วันนี้จะมารีวิวของใหม่ในนะครับภาค 0.1.5.90 บิว1นะครับ มีคนเขามาบอกกันว่า ผมเข้าไปใน YouTube เนี่ยมีคนบอกกันว่าภาคเนี่ยมันสามารถสร้าง Nether Boss ได้สามารถสร้าง Nether Boss ได้ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับไปครับ ทางตกกวางเลยครับ ถูกแล้ว เอาแม็กมันลดกันครับ นี่ จะมาลองเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างดูกันเลยนะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครรู้วิธีใช้นะบอกผมด้วยนะครับ บอกผมนะครับวิธีใช้ แล้วก็ ไอตัวฟองน้ำตัวใหม่ นี่ ก็ไอไฟที่มันอยู่ใต้ปราสาทใต้น้ำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เลย นี่ก็ไข่ ใหม่ลูกนั้นจะเป็นไข่อะไรครับ ไม่รู้วะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการสร้างในบล็อกกันดูนะครับ ได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฆ่ามันดูกัน กินก็ได้ ครับพอเราจะลองฆ่ามันดูครับพอมันตามจะมันจะเป็น ตัว มันจะไม่ใช่มันจะ ระเบิดหรือเปล่า อย่าดิ้นสิ มันตามมันจะวาง ตายเลยไปไป ขุดไปขุดไปขุดไปเอา ไปไหน นี่ครับพอมันใส่เกราะมันก็จะปล่อยของมันออกมา ผมก็ไม่รู้ครับว่าทำไม ไม่เอาว่า ใส่เกราะกดเอาดับก็ไม่อยู่หรอก กดเอาดับไม่อยู่หรอก ใส่ทำไมให้เกาะใส่ทำไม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  นะครับ จะมารีวิวของต่อไปกันเลยนะครับ นี่ ไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครรู้วิธีใช้ก็บอกผมเลยนะครับเนี่ย ผมเอาของลงไปมันก็ใช้ไม่ได้เลย มันพอผมเอาของลงไปเนี้ย ผมกดมันก็ไม่ได้เหมือนกันครับผมลองลงมาครับตาม ที่มันบอกครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมรบกวนนิดนึงครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe นะครับ นี่บล็อกฟองน้ำมันสามารถหายใจได้ในน้ำได้แล้ว อะไร คุณผู้ชมสังเกตนะครับ เวลาคุณผู้ชม วางน้ำ เนี่ย มันก็จะไม่ไหลนะครับ ถ้าวางมันจะมาไหลนิดเดียวครับเพราะมันเก็บน้ำไม่ไหว น้ำไม่เก็บนะครับ นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับ นี่ครับไฟที่มันอยู่ในปราสาทใต้น้ำ สวัสดีครับผมก็ คลิปขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กด subscribe และกดถูกใจด้วยนะครับ กดไลค์นะ